สิ้นสุดการรอคอยในสุดกันมาแล้วจ้า ระบบจองห้องออนไลน์แบบใหม่ ระบบจองห้องออนไลน์ได้มีการปรับปรุงเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ให้เกิดความทันสมัยน่าใช้งานง่ายต่อการจองของนักศึกษา อยากจองห้องออนไลน์ใช่ไหมล่ะ มาสิเดี๋ยวพี่สอนให้นะน้องๆ ตามมาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ คือการล็อกอินโดยใส่รหัสนักศึกษาชุดเดียวกับรหัส Wi-Fi ขั้นตอนที่ สอง คือการเลือกการจองห้อง โดยสามารถเลือกจากทางด้านล่าง หรือค้นหาจากทางด้านบนก็ได้นะ อืมค้นหาห้องก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อเราเลือกห้องได้แล้ว จะโชว์สถานะของห้องต่างๆ สามารถดูสถานะได้ตามสีด้านล่างเลยนะ ถ้าห้องเต็มแล้วสามารถเปลี่ยนห้องได้นะ มีห้องให้เลือกมากมายเลย ขั้นตอนที่ สาม คือการยืนยันการจองห้อง โดยใส่เหตุผลของการจองห้องจำนวนคน เวลาเริ่ม เวลาสิ้นสุด และกดจองห้องได้เลย ช่วงใกล้สอบอย่าลืมตื่นให้ทันจองห้องกันนะ ห้องเต็มไวมากบอกไว้ก่อนอาฮีอาฮี ยังก่อนยังไม่หมด ตึกวิทยาบริการมีโซนบอร์ดเกมด้วยนะ รู้ยัง สงสัยกันละสิบอร์ดเกมคืออะไร ใช่เกมคอมหรือเปล่านะ บอร์ดเกมคือเกมกระดานหรือเกมการ์ด จุดประสงค์เพื่อคลายเครียดสนุกสนานกับเพื่อนๆ ถ้าอยากเล่นบอร์ดเกมจะสอนวิธียืมให้นะ ตามมาดูกันเลย ก่อนอื่นต้องเข้ามาติดต่อเจ้าหน้าที่ฝั่งขวาประตูทางเข้า พร้อมยื่นบัตรประชาชน แล้วจิ้มเลือกเกมได้เลย เกมเยอะจังเลยนะเนี่ย เล่นยังไงให้หมดเนี่ย เมื่อได้เกมที่เราเลือกแล้วก็เตรียมตัวสนุกกับเพื่อนๆได้เลย แต่ต้องเล่นในบริเวณโซนบอร์ดเกมเท่านั้น อย่าแอบเอาไปเล่นข้างนอกล่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่าเลือกเกมมาแล้วเล่นไม่เป็น มีพี่จากประธานชมรมบอร์ดเกม คอยให้คำแนะนำในการเล่นทุกวัน พร้อมบอกกฎหรือข้อมูลในการจัดตั้งโซนบอร์ดเกมที่มีประโยชน์ให้เราทราบ ได้ทั้งสนุกและยังได้ความรู้อีกด้วยนะครับ เอาล่ะ นี่คือบรรยากาศในการทดลองเล่นบอร์ดเกมที่เราได้ยืมกันมา มองเหมือนเป็นเกมการ์ดธรรมดา แต่พอมีเพื่อนขึ้นมา สนุกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนยังไม่จบ โรงหนังที่คุณไม่เคยรู้ในตึกวิทยาบริการ ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มิติใหม่ของการชมภาพยนตร์ อยากดูหรอ ทำไง ไปดู โรงภาพยนตร์อยู่สุดทางเดินของประตูทางเข้า สามารถรับชมภาพยนตร์ได้เลย เพียงลงทะเบียนหน้าทางเข้าโรงภาพยนตร์ และนี่คือภายในโรงภาพยนตร์จะมากับเพื่อนหรือมากับแฟนก็ได้นะ โรแมนติกดี แต่อย่าทำอะไรกันล่ะ มีกล้องอยู่ข้างบน อายบ้าง ส่วนใครที่คิดจะมาดูคนเดียว ไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะครับ เพราะโรงหนังค่อนข้างมืดและน่ากลัวแถมเปลี่ยวอีกด้วย หลอนเหมือนกันนะเนี่ยบู
I mean, I really think you should.